สวัสดีครับ ตอนเย็นนะครับ รอบเย็น เราจะไปยามลอบกันครับ น้ำโขงแห้งเยอะครับ เราไปลุ้นกัน จะมีแต้มไหมจะมีตัวให้ชมไหมครับ ไปครับ ริมโขงครับ แม่น้ำโขง น้ำโขงแห้งนะครับ ประมาณ 50 เซนได้นะ โอเคครับ น้ำโขงแห้งลงมากแล้วครับ มาชมกันครับ น้ำขึ้นว่าเงียบแล้ว น้ำแห้งเงียบกว่าหรือเปล่า ได้ย้ายหมดนะครับพวกนี้ ปลาขาว 4-5 ตัวครับ ก็น่าจะฝากไว้เหมือนเดิม หลังที่สองครับ โอ้ ไม่มีเลยครับ หลังที่สี่ครับ โอ้ยเงียบครับผม หลังที่สี่ครับ มันมีปลาขึ้นเรืออยู่นะครับ <laughs> หัวตะกับกับปลานิลครับ ตัวเล็ก หลังที่ 5ครับ มีแต่ปลาเล็กครับ หลังที่ 6ครับ สี่ห้าตัวครับ ห้าตัว ฝากไว้ก่อน ชมกันต่อครับ ย้ายลอบกัน ไม่ได้มายามลอบนะ ย้ายลอบ <laughs> น้ำโขงแห้งครับ ปลาเล็กเหมือนเดิมครับ โอ้ยเหมือนเดิมครับ หลังนี้ เหมือนเดิมยังไงอย่างนั้น มาครับ ฝากครับ <laughs> ผมได้หญ้าอย่างดีครับ ปลาไม่เข้าฝั่งครับ จริงๆครับ อุ้ยนั่นไง มาแล้วครับ ปลากดครับ โอ้ไซส์สวยไซส์สวยครับ ปลากดไซส์สวยครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้น่าจะไม่มีตัวครับ ปักเป้าครับ เอาแต่ปลาหนังได้หรอนี่ <laughs> ปลาเก็ดมาสั่งเอาได้หรอนี่ เฮ้ โอ้ปลาบู มาครับมา จะมีไหม โอ้ย คือบ่มีปลาละครับ โอ้โหจริงๆครับ ไม่มีเลย โอ้ย เอ๊ะโอเค ย้ายนะครับ โอ้ปลาบูตายครับ ติดคอ รอบหน้าโดนมากเลยนะครับ ปลาช่อนก็ได้แบบนี้ แต่นี่ไม่มีอะไรเลย แปลกมากเลยครับ ไม่มีครับ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไม่มีครับ ไปชมกันอีกเรื่อยๆครับ ไม่น้อยนะครับ รอบอะ บ้าครับ ไม่ถูก ตะเพียนตัวเดียว มาครับ อุ้ยปลานิลครับ ปลานิลหนึ่งตัว เอ้ยเอาข้างนี้เลยได้ไหม อย่าเพิ่งดิ้น เปื้อนหมดแล้วครับ เดี๋ยวสิ มานี่ จับหางเลยครับ นี่น้ำโขงครับ ไม่มี มาลุ้นกัน ปักเป้าล้วนๆ ชมกันต่อครับ โอ้ยงู ชิบหายอะ เฮ้ย เห็นแต่หัวครับ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อะไรอ่ะ โอ้ ปลาเอ้ยออกมาแล้ว เฮ้ย ออกไหม เฮ้ยอย่า ไปเลยมึง ไม่ดูก็ได้วะ ทิ้งให้เหมือนเดิมครับ ปล่อยมันจมน้ำตายเสียวครับ หัวมันออกมาเมื่อกี้ เฮ้ย ลุ้นหลังต่อไปกันดีกว่า เอ้าหลังนี้ก็มีครับ เฮ้ย แต่หลังนี้น่าจะตายครับ ยังไม่ตายครับ แต่หัวยังอยู่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ปลาเยอะเลยครับ โอ้ยหลุดแล้วครับ โอ้โหน่ากลัวครับอย่างนี้ เฮ้ยมากันทำไมเนี่ย ใส่ไว้ก่อนเฮ้ย เสียวครับ มา รอมันกินครับลุ้นกัน ว่าจะมีตัวไหม โอ้ปลาคังครับ ได้แล้วได้แล้ว ปลาเคืองน้อย สำคัญนี่แหละ โอ้ยโอเคนะครับ อร่อยแล้ววันนี้ มีแนวกินแล้ว ไซส์สวยครับ ไซส์กำลังพอดี ครับ โอ้ ปลา นี่ปลาอะไรครับ ประมาณป่ะ ฝากไว้ก่อน อยู่นี่หนึ่งลังนะครับ น้ำแห้งแล้ว โอ้ไม่มีครับ โอ้ย มีตัวไหม ว้ายปลาตัวเดียวครับ ชมกันต่อครับผม ไม่มีเหมือนกันครับ โอ้ย ดุกมูลครับ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวจัดหลังสุดท้ายครับ พอได้ลุ้นครับ ลั่นไม่ลั่น เหมือนจะ ลั่นครับ เฮ้ย จันลั่นครับ เอาแล้วครับ มีลุ้นครับแบบนี้ จะเป็นปลาอะไร ลั่นจริงหรือลั่นหลอกครับ ใครมาทำให้ลั่นหรือเปล่า มีอยู่หลังเดียวนะครับ เฮ้ยเงียบจัง โอ้โหปลาตองกายครับ เด็ดเด็ด ปลาตองกายครับ เดี๋ยวนะ ขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ มา โอ้โห ไซส์3ได้ครับ ปลากายครับ เอ้ย นี่ครับ เห็นกันไหม ตองกายครับ เยี่ยมไปเลย ลั่นทีมีเฮครับ แบบนี้ สุดยอดครับ เราต้องเอาถุงก่อน ไม่งั้นโดดครับ ตัวนี้ชอบโดด ใส่ถุงเลยดีกว่า เล็กไปเปล่าเนี่ย มาแล้วจั่นหลังเดียวครับผม โอ้ยพังพัง เข้าไปอ๋อยังไม่เข้า เอา ไอ้ ยากจังวะ โอเคครับผม ตองครับ โอ้โหย่ำไปเลยครับ นะครับเรามาสรุปผลงานกัน ปลาตองหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีปลากดปลาคังครับ แล้วก็มีนิลครับ ไอปลาแค่ครับ2ตัว อันนี้ลืมกดถ่ายครับผม ช็อต2ตัวนี้ไม่ได้ถ่าย อันนี้ครับผลงานวันนี้ครับ ได้กินครับผม ลาบแล้วครับวันนี้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย